YimYam Family สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำแพนเค้กกล้วยหอม
ใช่ค่ะกล้วยหอมทานไม่ทันดูสิมันช้ำมันไม่ใช่ช้ำสิมันสุกสุกจนจะเละอยู่แล้วค่ะแม่ปุ๋ยก็เลยชวนหนูยิ้มหนูแย้มทำแพนเค้กกล้วยหอมนะคะง่ายๆเลยแป้งแพนเค้กสำเร็จรูป
อืม
อ่ะฉีกซอง
น้ำขอเทค่ะ
โอเคค่ะทำเองนะคะ
เฮ้
พอแล้วก็พอบอกเลยนะหรือว่าทำใส่ทั้งหมดเลย
หมดเลยค่ะ ดูซิจะฟุ้งไหม
ถ้าหกก็อดกินเลยนะ
ใช่ ใช่ ไม่มีแล้วนะมีอันเดียวด้วย
ถ้าชามแบบว่าหกนี่อดเลยนะ
ใช่อันนี้ให้ให้ดูแลเองเลยนะคะต่อไปค่ะตอกไข่ใส่ค่ะ เอาวางตรงนี้วางตรงนี้ให้ติดกล้อง
กลิ่นหอมมาก
อ่าหนูแย้มเป็นคนทำเออหนูยิ้ม
อ่าวางตรงนี้
มันจะพยายามทำให้ไข่ไม่แตกเพื่อความสนุกของเธอ
เป็นคนคนนะ
โอ้โ
อือหือ
นั่นไงไข่ไม่แตกจริงด้วย
หค่ะ อ่ะค่ะต่อไปเดี๋ยวแม่ปุ๋ย
คนเลย คนเลยเหรอคะ
อ่ะค่อยๆคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวใส่นมลงไป
อือหื
มันก็อยากจะคนแต่ว่าสัญญากับเธอแล้ว
อ
อ่ะใส่นมลงไปค่ะ
ฉันได้นะ
นมจืดนมโอ้
โอ้โห
แล้วก็บีบใส่ลงสิ
โอ้โห
โอ้
หมดแล้ว
อ่ะต่อ สุดท้ายพระเอกนางเอกของเรากล้วยหอมค่ะ
นี่เลย
อนุญาตเดี๋ยวหั่นกันนะคะ
ทำไมเละมากเลย
ใช่มันทานไม่ทันไงก็เลยเอามาใส่ ในแพนเค้กก็จะเป็นแพนเค้กกล้วยหอมหนูยิ้มแย้มก็จะได้ทานผลไม้ไปด้วยค่ะ
โอ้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 ตกตกตก
โอ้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 โหหวาดเสียวหวาดเสียวให้ยิ้มแย้มมาทำกับข้าวกับแม่ปุ๋ยนี่คือแบบโอ้โห
อันนี้เป็นมีดเด็กนะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นมีดเด็ก
คนให้เละเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แย้มพยายามหั่นให้มันเล็กๆนิดนึงนะคะ
อ่า ยิ้มจัดการเลย
ยิ้มจัดการเลย เป็นมีดเด็กนะคะ
สับเละกระดาษ
เอาไปไม่บาดมือนะไม่อย่าเด็กๆอย่าเอามีดมาทำแบบหนูแย้มนะอันนี้มันเป็นมีดสำหรับเด็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
อ่าหนูแย้ม
สับเละเลย
มีดเด็ก หั่นอะไรก็ไม่ขาดหั่นแต่กล้วยขาดนั่นแหละเพราะมันกล้วยมันเละไงคะ
อ่า อ่า
อ่ะ
โอ้โหแล้วทำไงต่อ
อ่ะตับแล้วเดี๋ยวเราก็จะตีให้กล้วยนะคะมันเละ เป็นเนื้อเดียวกับแพนเค้กหรือว่าใครชอบแบบว่าเวลากัดมีเนื้อได้ได้กัดตัวของกล้วยด้วยก็ไม่ต้องทำให้มันเละเกินนะคะ
อืม ได้เนื้อกล้วย โอ้
อ่ะพ่อ
เล่นแล้วติดเล่นแล้วหนูแย้มติดเล่นแล้วเนี่ย
แย้มถอยแย้มไปล้างมือเลย แย้มไปล้างมือ
อยากทำ
ไป
ไปไปล้างมือก่อนมาเปลี่ยนกัน
ไปไปให้เขาให้ทำก่อนสิจับไว้ด้วยนะหนูยิ้มอดนะ
ไปล้างมือ ใส่เนยด้วย
ยังใส่ค่ะ
เค็มหรือว่า
เพื่อความหอม
หวานหรือว่าหั่นวันนี้
เค็มเหรอ
อามจืดค่ะมันจืด
จะเอามีดหั่น
โอเคโอเคหั่น
หั่นไม่ลงอ่ะ
หั่นไม่ลงมาแม่ปุ๋ยหั่นเองมามันแข็งอ่ะ
อืมต้องใช้มีดจริงค่ะเดี๋ยวให้แม่ทำ
มามาปล่อยมือแล้ว โอ้โหเนยแม่ปุ๋ยพังหมดแล้วเนี่ย
ระวังมือลูก
เสียหมดแล้วเนี่ย ระวังมือค่ะถอยนะคะ
อยากทำเหมือนกันอ่ะ
ใส่นิดหน่อยเพื่อความหอมค่ะพอ
อ่า
อ้าวคนคนเลย
อ้าวช่วยกันจับด้วย
จับมือกัน แม่ปุ๋ยบอกว่าต้องเอาอันนี้แช่ตู้เย็น
ใช่ค่ะต้องให้แป้งอ่ะมันเซ็ตตัวค่ะมันจะได้มีความแบบฟูนุ่ม
กี่นาที
โอเค
สิบห้านาทีนี่นี่
คือพอตีเสร็จแล้วแล้วก็เอาแช่เก็บไว้ใช่ไหม
อ่ะ นี่ปึ๊บ
เราทิ้งไว้โอ้โหดูแม่ปุ๋ยทำคว่ำเลย
นี่นะคะมันก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้แม่ปุ๋ยจะไม่ทำให้มันเละเกินเสร็จแล้วแบบนี้นะคะแม่ปุ๋ยก็จะใช้ฟิล์มใส
อ่า
พอครบสิบห้านาทีขอกินเลยได้ไหม
ที่ห่ออาหาร ได้
อืม
ใช้ฟิล์มใสอย่างนี้
ขอเริ่มแช่
ปิดเก็บไว้อย่างนี้เหรอ
นี่เก็บใส่ตู้เย็นพักไว้สิบห้านาทีช่องธรรมดานะคะ
โอเค
ครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะเมื่อกี้แม่ปุ๋ยบอกสิบห้าแล้ว
ยี่สิบ นาทีเหรอ
เกินยี่สิบแล้วค่ะเมื่อกี้เราไปทานข้าวนะคะเนี่ยเนื้อมันก็จะนี่ข้นๆเห็นไหมคะ
เกินสิบห้าด้วยค่ะ
อืม
หอมมาก ปลาโอเคเราไปที่เตากันค่ะ
อันนี้ทำสองเตาเลย
ขอทำขอเท
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ปุ๋ยเปิดแก๊สให้
เดี๋ยวให้แม่เปิดแก๊สก่อน
ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดให้นะ
ขอเทแพนเค้กก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะเปิดแบบไฟเบาๆนิดนึง
เราจะทำพร้อมกันไง แพนเค้ก I will put it first
ติดแล้วติดแล้ว
โอเคนะคะอ่ะ
pancake
อึ๊บ ไปตรงๆค่ะพยายามเทมันตรงๆโอเคอ่ะพอพอก่อน
อืม โหเนื้อเนื้อเนื้อแบบมีแบบ
มีชิ้นๆจะอร่อย
ข้นอ่ะมีชิ้นอ่ะ texture มันดูมีชิ้น ต้องเป็นกระทะแบบประมาณนี้นะถ้า
กระทะเทฟลอนเขาเรียกว่ากระทะเทฟลอนค่ะ
อ่าถ้าไม่ใช่กระทะเทฟลอนนี่คือมันน่าจะ
มันจะติดกระทะ
มันจะติดกระทะ
เตรียมตัวนะคะประจำที่
น่ากินหอมมาก
กลิ่นเป็นยังไงครับตอนนี้หน่อยยิ้ม
จับนี้ค่ะ คว่ำอย่างนี้นะคะ
หอมแล้วใช่ไหม
อ่าหนูยิ้ม อย่างนี้อ่ะใส่ใส่เข้าไป อ่ะนะหนึ่ง อึ๊บหนึ่งสอง เย้ รอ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 
โรงเรียนบ้าง
มันย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวได้อยู่
ของโรงเรียนบ้าง
อ่ะ
มันชิ้นใหญ่ไง
จับไว้นะ คุณใหญ่อ่ะของหนูแย้มนะคะ อ่ะของหนูแย้มได้แล้วหนูแย้ม
จับกระทะด้วย
จับกระทะมือข้างหนึ่งจับกระทะค่ะแซะแซะเข้าไป
ดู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 
อ่ะกลับด้านหนึ่งสองสามเย้ โห อ่ะของยิ้มแม่ดูสิ กลับด้านค่ะกลับด้านอีกรอบนึง โอ้ยจะได้ละจะได้ละ
กลับด้านนะ
เราดูไง ได้ละค่ะ
โอเค
ตรงนี้เลยค่ะเทเลยหนูแย้มได้ไหมแย้ม เย้เอามาตรงนี้
เอ
ในน้ำผึ้งของเรา
ขอลาดก่อนเอ้ย
อ่ะ
เฮ้ยได้เหรอทำไงอะคะ
ใช่เป็นที่แบบเหมือนรังผึ้งรวงผึ้ง
มันไม่มันจะติดตรงนั้นได้ด้วยไงมันก็จะเออ
อ่ะแล้วก็สะบัดสะบัด มันจะติดขอบขอบตรงนั้น
ยิ้มไม่อยากได้น้ำผึ้ง
ยิ้ม
แม่
ยิ้มอยากกินแบบเปล่าๆเลยเหรอคะ
คะขอทำเองโอเคได้
หรือว่านมข้นหรือว่ายังไง
อยากกินแบบเปล่า
ไม่ต้องอ่ะมา
อ่า อันนี้เปล่า
โอ้ดูดิดู เฮ้ยหอมอ่ะ
เป็นยังไงคะ สุกไหม
สุกแล้วอืมอร่อยมาก
อืม
อันนี้แบบน้ำผึ้งมีน้ำผึ้งนะคะ
เป็นไงบ้างคุณแย้ม อร่อย
อืมหอมจริง
อืม
อืม
เข้มข้นดี
นี่ไงอันนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะที่ชวนลูกๆมาเล่นนะคะ
แล้วก็มาทำอาหาร
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ทำขนม